ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะ <laughs> สำหรับเรทนะครับของตัวละครตัวนี้นะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะเปิดเท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็น SSR ไง มันก็เลยต้องเปิด <laughs> ถามว่าตัวนี้เก่งไหมนะครับ จากที่ดู skill มาคร่าวๆนะครับ เป็นตัวสาย PVP นะครับ สลับ skill สลับดาบต่อสู้นะ นึกถึงพี่เม่นอะนึกถึงอะไรนะ พี่เม่น SP อะ feel นั้นเลยนะครับ skill แบบ เป็นเหมือนเชิงดาบต่อสู้อะตัวถามว่าเก่งไหม ผมว่าน่าจะเก่งแต่ว่าทั้งทีมแล้วก็มิตามะน่าจะต้องแน่น เป็น feel แบบว่าเป็นหนึ่งลุยเดี่ยวได้อะเป็นตัวที่แบบว่าลุยเดี่ยวเล่นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย get ไหมในสาย PVP พี่แกมีค่อนข้างแบบดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ OP แบบจ๋านะ แค่รู้สึกว่ามันแบบเล่นเดี่ยวแบบพี่เม่นได้ feel นั้นเฉยๆในความรู้สึกผมนะ เป็นตัวสายแบบ damage ก็ได้ CC ก็ได้นะฮะแต่น่าจะเล่นไปทางสาย CC มากกว่าที่มี damage นิดหน่อย ก็ไม่นิดหรอกก็โอเคอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับมิตามะ มาเดี๋ยวมาเปิดกันก่อนละกันนะ ส่วนเรื่องกิจกรรมอื่นๆเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังนะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีโอ้ผมเก็บมาได้แค่นี้จริงๆประมาณ100ใบนิดๆ120เนาะไม่รู้จะได้ไหมนะครับ
救急如律令。
แต่เรทที่แล้วก็โชคดีนิดนึงที่ได้มาเร็ว ไม่งั้นแบบพังพินาศ
の逆壺より硬いもの。
มา ตึ๊บฟึบ
救急如
วันนี้ผมรู้สึกโชคดี เนี่ยชิกิกับมีคอลเลคชันมันขึ้น quest มาอย่างเงี้ยทำให้ผมแบบเขาเรียกว่ามีความหวังว่าแบบเอ้ย
貸してみーな。
หรือว่าเราจะได้ตัวละครวะอะไรเงี้ย
あなたの罪を洗ってあげます。
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกคน มันไม่ใช่ โอ้โห แม่งูปะแม่งูปะเนี่ย เปิดมาตัวแรกเอาเลยเหรอ เล่นผมตัวแรกเลยเหรอ โอ้โห
ようやく願いが叶う。
แม่ก็ใจร้ายกับผมเกิน เปิดมาตัวแรก 10ตัวแรกแทนที่จะมา หลุดเลทตัวแรกก็หลุดเลทเลย
目覚めよ。僕はここにいますよ。
มาสัก 2 ตัวได้ไหม
僕はここにいますよ。
เฮ้ย มาอย่างนี้นี่มันก็ต้องโดนการันตีแล้วเปล่า โอ้โห ตัวแรกก็โดนเลย นี่ไง เมื่อกี้เราพิมพ์ SP ไง
倉線車種ケチガン五大頭救急
รอบนี้เราต้องแบบ เราพิมพ์ตัว S นำหน้า มันก็เลยแบบ SP เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพิมพ์ R ตามหลัง เขาจะได้รู้ว่ามันควรจะแบบ ไม่ขึ้น quest นะ ไม่ขึ้น quest แปลว่ารอบนี้น่าจะไม่มีอะไร ถ้ารอบนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย 35.36 มันเยอะขนาดนี้มันตัวอะไรอะเนี่ย อย่าบอกว่าเป็นน้องนะ ไม่น่าจะมาเร็วขนาดนี้ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า
ありふれた日常こそ得難き幸せ。
เอาจริงดิ มาไวอย่างนี้เลยจริงดิ
そのためなら俺は剣を取る。
โอ้ แปลกๆ หลอกให้ตายใจ
それ以上
หรือเปล่า
私に近づかないで。
เมื่อกี้อาจจะเป็นพี่เม่นหรือเปล่า 20 โลออก2ตัว มีอยู่จริงนะครับ
尻尾で打っちゃうよ。
รู้สึกว่าเรทนี้ผมโชคดีนะครับ ได้มาแล้ว อย่างไวเลย มาอย่างไวเลย โอ้โห เก็บยันไว้เหลือเฟือเรทหน้า อุ้ย สบาย โอ้โห อันนี้จริงๆก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบ SSR ตรงนี้มันจะได้อะไร แต่มันก็เกลือแหละ ผมว่า มันก็เกลือแหละ ดูซะหน่อยสิว่าเป็นยังไง โอ้โห มาอย่างไว มาอย่างไว ใช้ไม่ได้ด้วย ของหมดแล้ว โอ้ เศร้าเลย ไหนดูสิ มันปั้นได้ไหม จึ๊บ โอ้โห ได้ไหม ได้แหละ ต้องได้แหละ หมดไปได้ 33.2 ล้าน ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ stat ก็ stat ถือว่ายังไม่ผ่านนะ stat เนี่ย จึ๊บ เอาสมาดำหมดเกลี้ยงเลย หลังๆมานี่ ปั้นของนี้จนเลยนะ เมื่อกี้อะไร7ลูกใช่ไหม ขาดอีก5ลูก โอเค ขาดอีก5ลูก 1 2 3 4 5 จัดไป โอ้โห เอาซะจนเลย คุณพี่ จนจริงๆ เนี่ย feel เหมือนพี่เม่นเลย
問答無用。
ผมว่าน่าจะแบบเป็นตัวแบบยืนเดี่ยวๆเล่นกับพี่เม่นอะไรอย่างงี้ได้เปล่า ใช่ไหม ดูทรงนะ ดูทรงละ ปลุกพลังก่อน มับ ปลุกพลังจะได้ค่าแม่นยำเพิ่มขึ้นมานะ ตึ๊บ อ้าว ไหนค่าแม่นยำผม อ๋อ นี่ไง hit Effect hit เริ่มต้นอยู่ที่ 30 นะฮะ อันนี้น่าจะเต็ม โอเค ฮ่าฮ่าโอเค เดี๋ยว skill นะครับ เดี๋ยวมาทดลองเล่นกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ยนี่นี่นี่พี่แกมีเชิงดาบเยอะมาก นี่นี่นี่เห็นไหม มี skill พิเศษถึง2 skill นะ
かを知り己を知れば
ท่าแรกเนี่ย เนี่ยเป็นสายสลับ
百戦危うからず。
combo เล่นเนาะ แล้วก็นี่โอ้โห buff debuff เยอะมาก นะ OP ไหมพี่แกไม่ได้ OP นะ แต่ว่า ถามว่าเก่งเก่งไหมน่าจะไปเก่งใน PVP speed ไม่ค่อยสูงนะ เป็น SSR ที่แบบว่าหรือว่าเป็น ผมมองว่า ด้วยความที่พี่แกไม่ใช่เป็นตัวที่แบบ damage จ๋า stat พี่แกก็เลยไม่ได้แบบโดดเด่นไปทางไหนเลย ได้ค่าแม่นยำมาเป็นสายแบบ CC ได้แหละ เนี่ยท่านี้เห็นป่ะมีแช่แข็งด้วย นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะ เป็นตัวแบบเล่นได้หลากหลาย นะครับ หลากหลาย เน้นความหลากหลายมากกว่า นะ สำหรับผู้เล่นใหม่ยังไม่เหมาะนะ ผมว่ามันเล่นยากนิดนึง เท่ไหมเท่เอามาเล่นได้ แต่ว่า ถ้าไปเล่นใน PVP จริงอะผมว่าเล่นแบบ สมมุติแบบเอาอาชูล่าเอาพ่องูไประเบิดตุ้มทีเดียวหาย เล่นง่ายกว่าจริง อย่ามาเสียเวลาเล่นตัวนี้เลย มันตีแบบ damage ไม่ได้รุนแรงอะเข้าใจไหม มันก็เลยดูยากนะครับ เดี๋ยวไว้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
軍騎士の者だ。
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบาย
令状に基づき捜査を開始する。